สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับเกษตรบ้านนา วันนี้น้องถุงเงินถุงทอง ก็ ถุงมีความสมบูรณ์ นะคะนำน้องลงไปในถังซีเมนต์เพื่อให้น้องมีการเจริญเติบโตนะคะที่ดีขึ้นแตกหน่อแตกลูกแตกกอเร็วขึ้นเพราะว่าถ้า กระถาง ที่เราปลูก ใหญ่ขึ้น เขาก็จะเติบโตได้เร็วนะคะอย่างตัวนั้นน้องจะแตกเร็วมากนะคะตัวนั้นเป็น Black Magic ถุงเงินถุงทองก็เช่นกันนะคะเรานำลงมาใส่กระถางนี้ ทีนี้ วันนี้ พี่นิดอยากให้น้อง แตกลูกแตกหน่อแตกกอเร็วขึ้นก็มาดูสูตรปุ๋ยที่จะบำรุงวันนี้เป็นสูตรเร่งโตโดยเฉพาะนะคะเป็นสูตรที่จะทำให้น้อง โตเร็วรากแข็งแรงก้านใหญ่ ใบใหญ่ใบสวยนะคะก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะท่านที่กำลังรับชมและที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะก็มาดูสิ่งที่จะต้องเตรียมในวันนี้ มาเร่งโตให้น้องถุงเงินถุงทองกันนะคะ ก็จริงๆน้องก็สมบูรณ์ได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะมีหลอดใหม่แตกขึ้นมานะคะ หลอดใหม่ตัวนี้ใบใหม่ที่แตก ออกมาแต่ว่าเราก็จะมาเร่ง นะคะให้เติบโตเร็วขึ้นสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีตัวนี้ ขี้เถ้านะคะคาร์บอนจากขี้เถ้าตัวนี้มีประโยชน์ช่วยไล่มดแมลงต่างๆแล้วยังไปปรับ นะคะไปปรับปรุงสภาพดินได้อีกด้วยนะคะคาร์บอนถ่านขี้เถ้าถ่านตัวนี้เก็บเอาไว้นะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น แช่ในน้ำแล้วนำน้ำมาใช้หรือเราจะโรย นะคะโรยลงไปที่กระถางเพื่อปรับสภาพดินไล่มดแมลงต่างๆได้ด้วยนะคะในคาร์บอนยังมีธาตุอาหารบางชนิดที่จำเป็นสำหรับต้นพืชนะคะและก็จะเตรียมอันนี้ผงชูรสนะคะตัวนี้ไปช่วยระบบรากดีมากๆนะคะผงชูรสก็จะกระตุ้นการสร้างรากใหม่ทำให้เขาแตกหน่อแตกกอได้เร็วขึ้นมีไข่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะกำลังรับชมและมาชมย้อนหลังเกษตรบ้านนาก็จะเป็นเรื่องสมุนไพรเรื่องว่านนะคะว่านมงคลว่านอภิมหามงคลนะคะก็จะเป็นในเรื่องนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์อย่างไรตัวนี้ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโต ช่วยปรับปรุงสภาพดินทำให้ดินมีความร่วนซุยนะคะการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็ตัวนี้ไม่ยากเลยไปเตรียมน้ำเอาไว้นะคะจะเป็นน้ำแหล่งต่างๆ1ขวดนะคะตากแดดเอาไว้ประมาณสัก1วันนะคะเสร็จแล้วอาหารของจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ให้ใช้น้ำปลา1ช้อนแกงนะคะผงชูรส1ช้อนแกงไข่นะคะ1ฟองตีให้เข้ากันแล้วนำมาเติมลงในขวดน้ำที่เพื่อนๆจะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะขวดใหญ่ๆแบบนี้ก็เติมลงไป2ช้อนแกงนะคะถ้าเป็นขวดเล็กๆแบบนี้ก็1ช้อนแกงคือการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะใครที่ยังไม่มีก็ทำแล้วนำมาใช้นะคะดีมากๆส่วนตัวนี้เป็นฮอร์โมนนมสดเร่งโตได้ดีมากๆนะคะตัวนี้วันนี้เป็นสูตรเร่งโตโดยเฉพาะนะคะฮอร์โมนนมสด และก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินรวมที่ กระตุ้นนะคะการเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะเป็น ทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วได้ด้วยนะคะเอาละค่ะน้ำที่เตรียมไว้วันนี้น้ำประมาณ30 ลิตรนะคะก็ มาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้ ขี้เถ้านะคะ โรยลงไปก่อนนะคะโรยลงไปพอประมาณนะคะอันนี้ก็ ถ้าซีเมนต์ใหญ่ๆถังซีเมนต์ขนาดนี้ก็ประมาณสัก3กำมือนะคะ3กำมือโรยรอบๆปรับสภาพดินได้ด้วยตัวนี้ ให้มีค่าเป็นกลางนะ คาร์บอนตัวนี้ก็จะไล่มดแมลงต่างๆได้นะคะกระถางเขาใหญ่ก็ใช้ประมาณสัก3กำมือนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะนำไข่นะคะ เปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะเปลือกก็ใส่ไปด้วยกันเลยเปลือกไข่ก็มีประโยชน์นะคะ ผงชูรสตัวนี้ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต ตัวนี้ใช้2ช้อนชานะคะ2ช้อนชานะคะต่อน้ำ30 ลิตรวันนี้ เครื่องดื่มชูกำลัง ตัวนี้ใส่2ฝานะคะ2ฝาก็ประมาณ3ช้อนแกงนะคะเพื่อนๆฮอร์โมนนมสดอันนี้คือฮอร์โมนนมสดนะคะ น้ำ30 ลิตรวันนี้จะใส่ 4 ช้อนนะคะเพราะว่าเรารวมสูตรเร่งโต ไว้ในนี้แล้วนะคะ4 ช้อนชานะคะ มาเร่งโตให้น้องถุงเงินถุงทองกันวันนี้ เสร็จแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตรึงไนโตรเจน ลงสู่ดินนะคะ ปรับปรุงสภาพดินเร่งโตตัวนี้ใช้ประมาณ1แก้วนะคะ1แก้วน้ำก็100 มล.นะคะกับอันนี้พี่นิดจะกะเอานะคะประมาณ1แก้วน้ำ100 มล.นะคะ สูตรนี้ก็ดีมากๆนะคะเร่งโตเร็วนะคะเพราะว่าน้อง Black Magic ที่ใช้สูตรนี้ก็แตกไหลออกมาเร็วมากๆนะคะถุงเงินถุงทองก็เช่นกันคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ เทลงไปในน้ำนะคะที่เตรียมเอาไว้ ใช้ได้กับทุกอย่างนะคะที่จะเร่งโตนะคะ ตัวนี้ ก้านแข็งแรงรากแข็งแรง เร่งให้น้องใบใหญ่ ใบสวยนะคะโตเร็วแตกหน่อเร็วอันนี้ใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ราดลดลงไปเลยค่ะ <coughs> ลดให้ชุ่มเลยนะคะอันนี้ ก็ประมาณให้พอชุ่มนะคะทำแบบนี้ เดือนละ2 ครั้งนะคะ ให้ทำเดือนละ2 ครั้ง เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะแล้วเรามาดูกันนะคะหลังจากนี้ไปว่าน้องจะแตก หน่อแตกกอ ออกมาประมาณไหนนะคะก็ถ้าน้องแตกหน่อออกมาพี่นี่ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนั้นก็ใช้สูตรนี้แหละ แตกไหลออกมาเร็วมากนะคะตัว Black Magic นั่นก็เหมือนกันนะคะเราก็สามารถลดได้ทุกอย่างนะคะ Black Magic เราก็ลดได้ตัวนี้สูตรเร่งโต และยังไล่แมลงได้อีกด้วย ลดได้ทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้ เลมอนลามก็ลดลงไปเนี่ยก็เริ่มแตกออกมาแล้วใช้สูตรนี้แหละ นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านที่กำลังรับชมนะคะและมาชมย้อนหลังส่วนด้านบนนะคะ ใครมีฟางมีใบไม้จะนำมาโปะด้านบนเพื่อรักษาระดับความชื้นก็ได้อีกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่นี่ก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ ใช้ฟางได้ใบไม้เศษใบไม้ ผุๆพังๆนะคะเพื่อ มารักษาระดับความชื้นให้น้องนะคะเพราะว่าตรงนี้น้องอยู่กลางแจ้งนะคะกลางแดดกลางแจ้งเลยนะคะตรงนี้เขาสามารถอยู่ได้เขาชอบด้วยเวลาเขาเจริญเติบโตขึ้นมานะคะฟอร์มไม้เขาจะสวยและแข็งแรงนะคะ มีบางท่านถามว่าถุงเงินถุงทอง อยู่ในร่มได้ไหมนะคะเขาอยู่ได้แต่ว่าก้านเขาจะยืดยาวฟอร์มไม้เขาจะแตกต่างจากที่อยู่กลางแจ้งนะคะ ตรงนี้คือน้องอยู่กลางแจ้งเลย เนี่ย แล้วถ้าเราทำแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ น้องจะ ได้รับความชื้นเขาชอบความชื้นนะคะได้รับความชื้นที่ เขาชอบเขาจะโตเร็วนะคะ คุณยุพินเนาะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นในเรื่องของถุงเงินถุงทองนะคะ สำหรับเกษตรบ้านนาก็จะประมาณนี้เป็นว่านเป็นถุงเงินถุงทองนะคะก็ลองทำดูนะคะคุณยุพินไม่ทราบคุณยุพินมีไหมคะถุงเงินถุงทอง มีสะสมไหมคะลองทำสูตรนี้ดูนะคะพี่นิดว่าเขาจะ แตกเร็วแตกกอเร็วนะคะก็ใช้สูตรนี้ดูสำหรับวันนี้เนาะ เกษตรบ้านนาเนี่ยก็สวยดีนะคะ แตกเร็วมากเดี๋ยวเราก็ได้ขยายอีกต่อไปใช้สูตรนี้แหละใช้ได้กับทุกอย่างเลยวันนี้อยู่ในสวน ตรงนี้คือกลางแจ้งนะคะ กลางแดดกลางแจ้งเลยน้องถุงเงินถุงทองอยู่ได้อ๋อมีค่ะ2ต้นดีเลยค่ะ ตอนนี้ถุงเงินถุงทองก็เป็นไม้ยอดนิยมนะคะยอดนิยมแล้วราคาของน้องก็ราคาที่สูงขึ้นถ้ามีก็สะสมเอาไว้นะคะ สร้างสุขกับต้นไม้เสริมรายได้ในอนาคตได้นะคะก็ถ้าหากจะ เสริมรายได้เราก็โพสต์ขายที่หน้า Facebook เรานี่แหละไม่ต้องเสีย ค่าเช่านะคะอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะถ้ามีว่านมีไม้มงคลสะสมเราก็เสริมรายได้นะคะสร้างสุขด้วยเสริมรายได้ได้ด้วยนะคะ มี2ต้นเนาะ ก็จะมีสาระแบบนี้มาให้เพื่อนๆเกษตรบ้านนาได้รับชมนะคะก็เกี่ยวกับ ว่านนกคุ้มว่านถุงเงินถุงทองนางคุ้มกุมารทองพวกนี้พี่นิดก็จะมี ชอบสะสมเป็นการส่วนตัวเหมือนกันใครที่ชอบว่านก็เกษตรบ้านนาทั้ง YouTube และหน้าแฟนเพจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณยุพินนะคะก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหม อยู่แดดนะคะอยู่แดดได้น้องมีคนสงสัยว่า ถุงเงินถุงทองอยู่แดดได้ไหมเนี่ยกลางแจ้งนะคะพี่นิดจะให้ดูว่าตรงนี้คือ เนี่ยคือกลางแจ้งกลางแจ้งเลยนะคะในสวนก็จะอยู่กลางแจ้งแบบนี้เขาอยู่ได้และอยู่ได้ดีด้วยนะคะไม่ต้องกลัวว่า น้องใบจะแห้งจะกรอบขอให้เราได้ความชื้นนะคะความชื้นที่ เหมาะสมเขาเติบโตได้ดีนะคะ เอาละค่ะก็ลองทำดูนะคะคุณยุพินมี2ต้นก็ขยายได้ใส่ กระถางที่ ให้เขาโตนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เขาต้องการกระถางที่ ให้เขาสามารถแตกไหลแตกหน่อแตกกอออกมาได้ดีนะคะอย่างตัวนี้ที่มีไหลนะคะต้องใส่กระถางใหญ่ๆเขาก็จะแตกออกมาได้ดีอย่าใส่กระถางเล็กเกินไปนะคะเพราะว่าไหลเขาขึ้นไม่ได้นะคะ ก็จะมีอยู่ ที่บ้านก็จะมีอยู่หลายต้นเหมือนกันสำหรับถุงเงินถุงทองตัวนี้เป็นต้นใหญ่เอามาลงในสวน เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะคุณยุพินค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ